สวัสดีคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์ พีรพลครับตอนนี้ทุกคนพูดถึงแต่ทีมนี้คุณผู้ชมเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยซึ่งตอนนี้มีสิทธิ์เป็นถึงแชมป์ของฟุตบอล English Premier League โค้งสุดท้ายในการเสริมทัพก่อนจิ้งจอกสยามจะมีลุ้นว่าฤดูกาลนี้จะเป็นแชมป์หรือไม่ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเพื่อเตรียมจะสานฝันนั้นให้เป็นจริงคือใคร จัดไป นี่คือโลโก้ของจิ้งจอกสยามฤดูกาลที่แล้วแต่ปีนี้น่าจะเป็นแบบนี้ เพราะเลสเตอร์โหดเหลือเกินครับล่าสุดเพิ่งบุกขย่ำทีมที่รวมนักเตะที่แพงที่สุดของอังกฤษแมนซิตี้ถึงถิ่น 3-1 แฟนๆฉลองเค้กเรือล่มกันอย่างสุดอร่อยฤดูกาลผ่านไปจะ 70% แล้วเหลือแค่ 13 นัดเลสเตอร์นำอันดับ 2 อาร์เซนอลและสเปอร์ 5 แต้มซึ่งวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เลสเตอร์จะออกไปเยือนอาร์เซนอลซึ่งหากชนะอีกก็จะทิ้งทีมอันดับ 2 เป็น 8 แต้มเราเริ่มฝันถึงการเป็นแชมป์ของลีกที่ยากที่สุดในโลกได้ละครับล่าสุดครับทุ่มอีก 260 ล้านบาทเสริมทัพด้วยแดเนียล อามาร์เทนักเตะทีมชาติกานาอายุเพียง 21 ที่เล่นได้ทั้งกองหลังและกองกลางมาจากทีมในเดนมาร์กและล่าสุดอีกหนึ่งข่าวดีครับเจมี่วาร์ดี้ดาวยิงเบอร์หนึ่งของอังกฤษที่ทีมใหญ่ๆพยายามจะจีบกันเหลือเกินล่าสุด
จัดไป
ทั้งครองตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดและเพิ่งต่อสัญญากับเลสเตอร์ไปอีก 3 ปีถึงปี 2019 โดยทางทีมนี่ใจดีนะครับเพิ่มค่าเหนื่อยให้เท่าหนึ่งจาก 2 ล้านบาทต่อสัปดาห์เป็น 4 ล้านบาทต่อ week เตรียมลุ้นกันมันครับเพราะฤดูกาลนี้ท่านประธานสโมสรวิชัยศรีวัฒนประภาบอกผมว่า
จัดไป
แน่นอนครับ